สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
เต้ยฟ่งดงค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่หกแปดนะคะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปเลยค่ะแปดแรกค่ะ แตะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปสองค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดไปสามทำเหมือนเดิมค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดสี่วีขึ้นไปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดห้าค่ะ
หนึ่งสองสามและสี่
ห้าหกเจ็ดและแปดแปดหกแปดสุดท้ายพอเป็นทิศค่ะ เริ่มค่ะ
หนึ่งสองสาม
จบ
ห้าหกเจ็ดแปด
จบค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ไปเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามยกห้าหกเจ็ดจบอ่าแล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะค่ะคลิปนี้เพลงนี้ก็มีแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วนชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ